เฮ้ย หืมไอ้เพิ่มพูน แกเอาน้ำส้มมาเทใส่ถังน้ำมันรถฉันเลยเหรอวะ
แสบจริงๆเลยไอเด็กเวรนี่
อืมอืมก็มึงแหละเอากุญแจเสียบคารถไว้ทำไมวะ
พี่นี่จะมาด่าผมทำไม วิ่งตามไปกระทืบมันไม่ดีกว่าเหรอ มันหนีไปนู่นแล้ว
ไปดิวะ
ไป เฮ้ย มันหายไปไหนแล้ววะ ตัวแค่นี้วิ่งเร็วชิบหายเลย
กูว่าไปไหนไม่ได้ไกลหรอก ไปดูทางนู้นดีกว่า
ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้หนู นี่เองมาอยู่ในนี้ได้ไงเนี่ยฮะ
ผมหนีมาน่ะ
เอ็งหนีอะไรมาเนี่ยฮะ อืม นี่นี่เองอย่าบอกนะว่าหนีไอ้จิโกสองคนเมื่อกี้นี้มาเนี่ย เอ้าแล้วพวกมันตามหาเองทำไมวะ
ก็มันไล่กระทืบผมอะครับ ผมไปทำรถมันพัง
เอ้าลูกเองไปทำรถเขาพังทำไมล่ะ
ก็มันโกงผมอะมันหลอกให้ผมส่งยา แล้วก็ไม่ให้ค่าจ้างผม
นี่เองเป็นเด็กส่งยาเลยเหรอใครเขาสั่งเขาสอนให้เป็นเด็กแบบนี้ฮะ
ก็ถ้าผมไม่ทำ ผมจะเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อข้าวกินล่ะครับ เกิดมาผมก็อยู่ตัวคนเดียว ไม่มีพ่อไม่มีแม่ แค่ขอทานมันจะไปพอยาไส้อะไร
โอ้นี่เองไม่มีพ่อแม่เหรอ เออเออ งั้นเอางี้ไหมเดี๋ยวเองมาอยู่กับยายไหมล่ะยายจะเลี้ยงเองเองแล้วยายจะส่งให้เองเรียนเองจะได้ไม่เป็นเด็กวิ่งยานะพอโตขึ้นน่ะอนาคตจะได้ดีๆนะลูก
จริงเหรอครับยาย
อืมจริงสิ
ชัยโยผมจะได้เรียนแล้ว
เออ กินข้าวซะ จะได้ไปอาบน้ำแล้วก็พักผ่อน
ทำไมข้าวหน้าตาเหมือนอาหารแมวเลยเหรอครับ
เนี่ยมันข้าวคลุกปลาทูนะ อร่อยนะ เองเนี่ยท่าทางยังไม่เคยกินล่ะสิ เองลองกินดู
อืม ข้าวคลุกปลาทู ทำไมอร่อยแบบนี้เนี่ย
เองชอบละสิ เองชอบเองก็กินเยอะๆนะ เยอะ
นั่นเสื้อใครเหรอครับ
ๆอ๋อ เนี่ยเสื้อผ้าของลูกยายเอง
ยายมีลูกด้วยเหรอ
มีสิ แต่ลูกยายอ่ะเขาตายไปตั้งนานแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรนะยาย งั้น ยาย ผมเป็นลูกคนที่สองให้ก็ได้นะเพราะว่าผมเองก็ไม่มีแม่เหมือนกัน
จริงเหรอ แล้วเองไม่อายเหรอ ยายแก่แล้วนะ จะมีแม่แก่ๆอย่างยายเนี่ย
มีแม่แก่ ดีกว่าไม่มีแล้วกันน่ะ
อืมกินเยอะๆนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะยายจะพาไปโรงเรียนนะ
ครับแม่
อร่อยเห็นไหมล่ะ
อ่ายิ้มหน่อยนะครับ ยิ้มหน่อยนะครับ อ่าหนึ่งสองสามอ่าอีกรูปนะครับเผื่อไว้อ่ะหนึ่งสองสาม โอเค
ดีใจด้วยนะคะตัวเอง ในที่สุดก็เรียนจบสักที
ขอบคุณมากๆนะครับ ผมสัญญาว่า ผมจะตั้งใจหางานดีๆทำ จะได้เลี้ยงดูตัวเองได้ไง
ตัวเองอ่ะ
เพิ่มพูน
ใครเหรอคะตัวเอง
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ สงสัย คนแก่คงมาตามหาลูกหลานนั่นแหละ
ฉันว่าไม่ใช่หรอกแก ดูแต่งตัวเป็นคนกวาดขยะแบบเนี้ยไม่น่ามีลูกเรียนมหาลัยนะ
แต่แกถือช่อดอกไม้มานะ ใครจะไปรู้ แกอาจจะกวาดขยะส่งลูกจนเรียนจบก็ได้
โอ๊ย ถ้าฉันมีแม่แบบเนี้ย ฉันอายแย่เลย
เอะ แต่เมื่อกี้ ยายเขาเรียกชื่อตัวเองนะ เขารู้จักตัวเองด้วยเหรอ
ไม่แน่ใจอะ งั้น เดี๋ยวขอตัวไปถามก่อนนะ ขอตัวแป๊บนะ
เพิ่มพูนแม่หาตั้งนานเนี่ยลูกถ่ายรูปอยู่กับเพื่อนเหรอไม่เห็นแนะนำให้แม่รู้จักเลย
แม่มาได้ไงเนี่ย ไหนบอกวันนี้ทำงานไง
อ้าว ก็วันนี้มันเป็นวันสำคัญของลูกนี่ แม่จะไม่มาได้ยังไงอ่ะไปเราไปทักทายเพื่อนลูกกันเถอะ
ไม่ต้องเลยแม่
อ้าวทำไมล่ะลูก
นี่แม่เอาดอกไม้มาแสดงความยินดีใช่ไหม
ใช่
งั้นก็เสร็จธุระแม่แล้วแม่กลับไปได้แล้ว
แต่แม่ยังไม่ได้ถ่ายรูปกับเพิ่มพูนเลยนะลูก
โถแม่ เราเจอหน้ากันทุกวันจะถ่ายอะไรเยอะแยะ
แต่นี่มันเป็นวันสำคัญของลูกนะ
แม่ เอาตรงๆนะ แม่ใส่ชุดคนกวาดถนนมางานรับปริญญาผมแบบเนี้ย แม่ไม่คิดว่าผมจะอายเพื่อนเหรอ
จะอายทำไมล่ะ ก็อาชีพกวาดถนนเนี่ยส่งให้ลูกเรียนจนจบไง
แม่ไม่อาย แต่ผมอาย แล้วนี่ไม่ใช่เวลามาทวงบุญคุณนะ แม่ดูสิ เพื่อนผมอะเขาแต่งตัวดูดีกันทั้งนั้น อีกอย่าง แฟนผมก็อยู่ตรงนั้นด้วย ถ้าเกิดเขารับไม่ได้ว่าผมมีแม่เป็นคนกวาดขยะเนี่ย แล้วเขาทิ้งผมขึ้นมาเนี่ย ผมจะทำยังไงอะ
เพิ่มพูนทำไมลูกพูดกับแม่แบบนี้ล่ะ ลูก แม่เป็นคนกวาดขยะแล้วยังไงอะครั้งหนึ่งอะ ลูกเองอะก็เคยเป็นขอทานวิ่งยาไม่ใช่หรอที่แม่เก็บมาเลี้ยงไง
แต่ตอนนี้ผมไม่ได้เป็นเด็กขอทานขายยาคนนั้นแล้ว ตอนนี้ ผมเรียนจบปริญญา และกำลังมีงานดีๆทำ ผมจะไม่ยอมให้แม่เอาอดีตมาทำลายอนาคตผมเด็ดขาด
แม่ไม่คิดจะทำลายอนาคตลูกเลยนะไม่เคยคิดเลย
แม่ไม่คิด แล้วแม่จะขุดมันขึ้นมาทำไม เพราะผมเคยเป็นเด็กขอทานนะ แม่อยากประจานผมเหรอ
ไม่จริงนะแม่จะทำแบบนั้นทำไมอ่ะเพิ่มพูนเป็นลูกของแม่นะ
พอเถอะแม่ เราสองคนต่างก็รู้ดีว่าผมไม่ใช่ลูกแท้ของแม่ ผมว่าแม่กลับไปก่อนดีกว่า อย่าทำให้บรรยากาศวันดีๆแบบนี้ ต้องมาเสียเลย
เพิ่มพูน ลูก
สรุปยายคนนั้นคือใครคะตัวเอง แล้ว ทำไมเขาให้ช่อดอกไม้ตัวเองด้วยล่ะ
อ๋อพอดีเพื่อนพุ่มพูนฝากดอกไม้มากับคนกวาดขยะนะ
อืม แล้วไป ฉันก็คิดว่าแกเนี่ยมีแม่เป็นคนกวาดขยะซะอีก
เฮ้ย บ้านะไม่ใช่เรา
เพิ่มพูน กลับมาแล้วเหรอลูกแม่มีของขวัญจะให้ลูกนะ
เรื่องนั้นไว้ก่อนเถอะแม่ ผมมีเรื่องที่สำคัญกว่า
เอาเอางั้นงั้นพูดเรื่องของลูกก่อนก็แล้วกัน
ผมกับแฟนเนี่ย เราตกลงกันแล้ว ว่าหลังจากที่เราเรียนจบเนี่ยเราจะย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกัน แล้วก็บริษัทที่ผมไปสัมภาษณ์งานไว้เนี่ย เขานัดวันเริ่มงานแล้วด้วย
อุ้ยดีใจจังเลยจริงเหรอลูกแม่เก่งจริงๆเลย เออเออแต่ว่าแต่เพิ่มพูนอ่ะกับแฟนจะไปอยู่ที่ไหนล่ะลูก
จะให้ไปอยู่ที่ไหนล่ะตอนนี้ผมยังไม่มีเงินเดือน ก็คงต้องพาเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้ก่อน
โอ้ย ดีนะแม่ว่าอยู่กันหลายๆคนน่ะจะได้ไม่เหงาไง
แต่มัน ติดปัญหาตรงที่
ฮะ ปัญหาอะไรอ่ะลูก
คือผมไม่อยากให้แฟนผมรู้ว่า ว่าผมมีแม่เป็นคนกวาดถนน เพราะฉะนั้น แม่ต้องออกไปจากที่นี่
อืมแต่ นี่มันบ้านของแม่นะลูก
ไหนแม่บอกว่าแม่รักผมเหมือนลูกไง แค่นี้ทำให้ผมไม่ได้หรอ
แล้วแม่จะไปอยู่ที่ไหนล่ะลูก
แล้วไง แม่จะอยู่ให้แฟนผมเขาดูถูกผมเหรอ แม่กลัวแฟนผมไม่รู้ ว่าผมเคยเป็นเด็กขอทาน แม่กลัวผม ได้ดีใช่ไหม แม่อิจฉาผมใช่ไหม
แม่จะไปอิจฉาแกทำไมล่ะแกก็เป็นลูกแม่นะ
ก็แม่อิจฉาผมไง แม่ถึงได้พยายามแสดงตัวให้เพื่อนผมเห็น ให้เขารังเกียจผม เพราะว่าชีวิตผมกำลังจะไปได้ดี ทั้งที่ผมไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่ ทั้งที่ลูกจริงๆของแม่เนี่ยตายไปแล้ว
เพิ่มพูน ทำไมแกพูดกับแม่แบบนี้ฮะ
เลิกเรียกผมว่าลูกได้แล้ว ผมไม่มีแม่
เออเออเพิ่มพูน เพิ่มพูนนี่ลูกจะทำอะไรอ่ะลูก
เนี่ย ก็กระเป๋าผ้าแม่ไง ออกไปจากที่นี่ได้แล้วไป
เพิ่มพูนอย่าทำแม่
ออกไปซะ
เพิ่มพูน อย่าทำกับแม่แบบนี้สิลูก
ถ้าแม่เห็นว่าผมเป็นลูกจริงๆอะนะ แม่ก็ทำเพื่อผมเถอะ ผมยอมให้แม่ที่เป็นคนกวาดถนน กับอดีตที่เลวร้ายเนี่ย มาพังอนาคตของผมไม่ได้จริงๆ ขอเถอะ ชีวิตผมกำลังไปได้ดี อย่าดึงผมลงมาเลย
เพิ่มพูน เพิ่มพูน เพิ่มพูน
ตามสบายเลยนะ คิดว่าที่เนี่ยเป็นบ้านของตัวเอง
ว่าแต่ตัวเองหิวไหม เดี๋ยวเขาไปทำอะไรให้กิน
โห ตัวเองเพิ่งมาถึงเหนื่อยๆเนี่ยพักก่อนก็ได้
ไม่เป็นไรเลย เขามาอยู่ที่นี่ในฐานะแฟนไม่ใช่แขก และอีกอย่าง ตัวเองช่วยขนของเขาตั้งเยอะ ตัวเองเหนื่อยกว่าเขาอีก ว่าแต่ครัวไปทางไหนอ๋อ
ทางนู้น
มาแล้ว นี่ ข้าวคลุกปลาทู ถึงมันจะดูธรรมดานะ แต่มันก็อร่อยมากเลย
แต่ ตัวเอง กินข้าวคลุกปลาทูเป็นด้วยเหรอ
เป็นสิ ตอนเด็กๆนะ เขาเรียกมันว่าอาหารคนจน แม่เขาอะไม่มีเงิน ก็เลยทำข้าวคลุกปลาทูให้กินนี่แหละ
เออ กินข้าวซะ จะได้ไปอาบน้ำแล้วก็พักผ่อน
ทำไมข้าวหน้าตาเหมือนอาหารแมวเลยเหรอครับ
เนี่ยมันข้าวคลุกปลาทูนะอร่อยนะ เองเนี่ยท่าทางยังไม่เคยกินล่ะสิเองลองกินดู
เขายังไม่เคยเล่าตัวเองฟังสินะว่าเขาอะเป็นเด็กกำพร้าแล้วก็มีแม่ค้าคนหนึ่งอะรับเขามาเลี้ยง
อะไรนะ นี่ตัวเองถูกรับมาเลี้ยงเหรอ
ก็ใช่นะสิตอนนั้นอ่ะเขาดีใจมากเลยนะ คิดดูสิว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ได้มีเงินทองมากมาย แต่ทนเลี้ยงเด็กคนหนึ่งที่ไม่ใช่ลูกตัวเองจนเติบโตมามีอนาคตได้ เขาต้องรักเรามากขนาดไหน ถึงได้ยอมทำเพื่อเราได้ขนาดนี้
นี่เราทำอะไรลงไปวะเนี่ย
ตัวเองพูดว่าอะไรนะ
เปล่าหรอก เออ ว่าแต่แม่บุญธรรมของตัวเองตอนนี้เขาอยู่ไหนอะ
เขาได้เสียไปสองปีแล้ว เสียดายมากเลยนะที่เขายังตอบแทนบุญคุณท่านยังไม่ถึงครึ่งเท่าที่ท่านได้ดูแลเขามาเลยอะ ท่านก็ด่วนจากไปซะก่อน ถ้ารู้ว่าชีวิตคนมันสั้นขนาดนี้นะ เขาจะดูแลท่านให้ดีที่สุดเท่าที่เขาจะดูแลได้เลยแหละ ตัวเอง เป็นอะไร ทำไมท่าทางดูแปลก
คือว่า
ๆนั่นใบอะไรคะ นี่มันใบยกกรรมสิทธิ์บ้านนี่ ทำไมมาตกอยู่ตรงนี้
นี่แม่ แม่ยกบ้านเราเนี่ย โถ นี่เราทำบ้าอะไรลงไปวะ โอ้ย
ตัวเองจะไปไหน
เขาจะไปตามแม่กลับมา เขาทำผิดร้ายแรงกว่าท่านมาก
แล้วไหนตัวเองบอกว่าไม่มีแม่ไง
เขาขอโทษ เขาโกหก ความจริง แม่เขาเป็นคนกวาดถนน ส่วนเขา เคยเป็นเด็กขอทานวิ่งยา แล้วท่านก็ รับรับเขามาเลี้ยง
โธ่ ตัวเองไม่จำเป็นต้องโกหกเลยนะ ไม่ว่าอดีตตัวเองจะเป็นยังไง แม่ตัวเองจะเป็นใคร เขาก็ไม่สนใจหรอก เพราะว่าอดีตของเขาก็ไม่ได้ต่างไปจากตัวเองเลย
นี่ ตัวเองยอมรับเขาได้จริงเหรอ
เขาว่าตอนนี้เราไปตามหาแม่กันดีกว่า
แม่ แม่อยู่ไหนอะแม่ แม่ แม่ แม่แม่อยู่ไหนอะ แม่แม่ แม่ แม่ ผมขอโทษ ผมขอโทษผมขอโทษ
เพิ่มพูน เพิ่มพูนลูกแม่
ผมมันชั่ว ผมมันเลว ผมมันอกตัญญู หมดเร็วหมดเร็วหมดเร็วหมดแล้ว
เออเออ พ่อ พ่อลูกพ่อลูก
ปล่อยปล่อยผม แค่นี้มันยังน้อยไปอ่ะกับสิ่งที่ผมทำกับแม่
ไอ้พ่อพ่อลูกพ่อเถอะลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะลูกแม่ให้อภัยลูกนะ ไม่เป็นไร่พ่อ
แม ผมทำกับแม่ขนาดเนี้ย แม่ให้อภัยผมอีกเหรอ
สิ่งที่ลูกทำ มันไม่สำคัญหรอก ที่ลูกคิดได้เนี่ยแล้วก็มาหาแม่อีกอะ
แม่ ความผิดครั้งนี้ ผมไม่รู้จะชดใช้ยังไงให้มันสะสมกับอดีตกับสิ่งที่ผมทำกับแม่
แค่เพิ่มพูนไม่ทิ้งแม่ แม่ก็ดีใจแล้วอะ ไม่เป็นไร เรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้นะลูก
แม่ ผมสัญญานะ ต่อจากนี้ไปอ่ะผมจะไม่ทอดทิ้งแม่ ไม่ว่าแม่จะเป็นใคร แม่ก็คือผู้มีพระคุณสำหรับผม ผมสัญญา ว่าผมจะดูแลแม่ดีที่สุด เหมือนที่แม่เคยดูแลผมมา
เพิ่มพูนเพิ่มพูนลูกแม่ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะลูก คนเรามันผิดพลาดกันได้ แม่ดีใจจังเลยอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร